เอาละมากิมาเลยครับจังหวะนี้
これ
จัดไปเดี๋ยวครับ อุ้ยลืมไปว่าเพื่อนเรามีมากิหรือเปล่าวะแต่ไม่เห็นเขาตั้งนะ มากิใหม่ครับ ได้ได้ครับแต่จริงๆเราเลือกมาแล้วนะ เซนโดใหม่ครับ เอ่อเลือกตัวไปแล้วครับแยกเขาดีไหมไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโดนด่าเล่นมากไม่ได้เดี๋ยวเขาหัวร้อน ถ้าพลาดขออภัยไม่เอาดีกว่า เล่นไปเล่นไปเพื่อชนะ ถ้าแพ้ค่อยไปขออภัยในเกม มากิมีท่าอะไรบ้างวะลืมเติมพรให้มันด้วยมีบัตรอัพพรเลยยากแน่ ชิวๆไปชิวๆอารมณ์แบบว่าไม่เป็นไรแพ้ได้จริงเราพรยี่สิบห้า <laughs> สู้ๆครับเออ ดีมากเพื่อนดีมากยิ้มกันไปอารมณ์ดีอารมณ์ดีเข้าเกมอารมณ์ดี เข้าเกมเดี๋ยวถ้าใครกดยอมแพ้นะโดน มันมีท่า hook shot ซ้ายล่างใช่ปะเลี้ยงขวาบนเลี้ยงสองจังหวะ มีเอ่อท่าพี่น้อยนี่หว่ามีแค่เลี้ยงสองจังหวะฮุกใต้แป้นเลี้ยงแล้วกดปุ่มส่งหนึ่งครั้งเลี้ยงสองครั้งกดปุ่มส่งสองครั้งฮุกสองจังหวะโอเค น้องฟังไม่ทันโทโทลงทัวร์นาเมนต์พี่ด้วยนะครับอย่าลืมนะถ้าไม่มีทีมอ่าทักเพจพี่มาเดี๋ยวส่ง Discord ไปให้แล้วก็ไปหาทีมใน Discord พี่จัดทีมให้ถ้าไม่มีทีมยังไงก็ต้องได้เล่นเดี๋ยวพี่จัดให้สมัครไม่เป็นทักมาเดี๋ยวพี่สอนให้ถ้าพี่ไปถึงบ้านได้ไปกดให้ยังทำให้เลย <laughs> เออก็
本気を出すぜ。
ถ้าเล่นไอโซ่ได้ปะวะ test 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 เฉยๆจ้วงไปเลย ขออภัยฉันพลาดเอง เฮ้ยเพื่อนบอกไม่เป็นไรอย่าสนใจด้วยป่ะโคตรเฟี้ยว
本気を出すぜ。
อุ้ย เซนโดนมาทันได้ไงวะ
絶対勝つ。
แต่มือเลยโอ้โหมันโยกหลบอีก จิตใจแตกสลายครับมู มันยังไม่มีอันติไงมากิมันจะไม่เก่งครับ
絶対勝つ。
เรียบร้อย เขาสองเซนไอโซ่ปะล่ะแว่นไอโซ่ปะล่ะแว่นดู stream ปะแยกเลยแยกซ้ายขวาเลย โอ้โดนสกรีนว่ะ อ่าใต้แป้นเขาจะได้เหลือคนเดียวกับเซนโดดาวเอาอะไรอย่างเงี้ยแยกเลยซ้ายขวาเดี๋ยวเดี๋ยวชุดกระชากให้ชุดกระชากให้จินตรงกลางจิน
俺にパスだ。
สวยจินเอาดิ เออได้แล้วว่าสองแต้ม ไอโซ่ดิแว่นแยกออกไปอีกไปซ้ายสุดเลยไม่ต้องรอเก็บบอลเก็บบอลอะไรทั้งนั้นน่ะไม่ต้องยืนใต้แป้นน่ะไปซ้ายสุดแล้วค่อยวิ่งเข้ามาอุ้ย โดนสกรีนน่ะ ต้องมาช่วยอ่ะโดนสกรีนอาคางิตัวใหญ่อ่ะมาไม่ทันน่ะ
もらった。
แว่นไปไปนู่นซ้ายโหลซ้ายซ้ายมือแว่น
俺にパスだ。
โหลซ้าย ซ้ายมือเพื่อนเออ
いけ。
อ๋อ มันเจ็บตรงที่หัวใจ เนี่ยเล่นมากี่ถ้าไม่ได้เล่นไอโซ่อะแล้วมากี่พรไม่เยอะนะครับมันโซโล่ทำแต้มไม่ได้นะแล้วในทีมไม่มีตัวทำแต้มรองแบบนี้คือมีจินจินเขาน่าจะเล่นไอโซ่นะครับ ถ้าพี่ได้ดาวแบบเอ่อใต้แป้นนะคนเดียวแล้วดาวหนึ่งดาวสองนะจะเล่นง่ายนะครับอันนี้คือยืนสองคนมันเล่นไม่ได้มันไม่ใช่ตัวทำแต้มหลักไง เออทำแต้มไปทำแต้มไปทำแต้มไปแล้วเขาไม่ได้ซ้อนเก็บบอลมายืนใต้แป้นเฉยๆมันไม่มีประโยชน์อะมายืนทำไมใต้แป้นน่ะเกมลุกมันต้องไปยืนเออข้างข้างกระจายหรือเปล่าไป ส่งจินส่งเราเว้ย วู้ฮู้ มายืนทำไมใต้แป้นน่ะออกไปข้างนอกได้ปะ กดหัวใจครับหัวใจมาหัวใจกลับไป <laughs> มันเล่นลำบากอ่ะไม่เปิดใหม่ไม่ได้จิติวไปเด้ติวไปเด้เออเดี๋ยวก็โดนหรอก ช่วย เศร้า ฉันควรทำยังไงต่อจากนี้ วู้ฮู้ เนี่ยถ้าเขาไปยืนแยกพี่ก็อันติส่งให้ได้เข้าใจปะ เนี่ยเขาไปยืนแยกซ้ายพี่อันติส่งเขาก็ยิงได้เลยไงคือแบบไม่ได้แยกอ่ะมันเล่นลำบากอ่ะ ขอบคุณยี่สิบบาทมากๆครับเต้ขอบคุณมากครับ เซนโดมันรอด้วยว่ะจ้วงไปเลยรอรอเพื่อนเล่นง่าย
เอฟซีพี่ตั้มแอฟกับเดทตอนครับ
ขอบคุณมากครับเต้ขอบคุณมากมากครับ เอฟ ซี แบบหล่อเท่โดเนทยังไงล่ะ อุ้ย เนี่ยไม่ซ้อนวงในให้ด้วย <laughs> นายไม่ใช่ main center แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อได้เลยนะ ไปแยกดิเดี๋ยวส่งให้แบบสวยๆเลยออกไม่ใช่ไม่ต้องมาสกรีนไปแยกอีกทางนึงอะ โหลไปอยู่เออไปอยู่คนละที่แบบโกรธกันอะ
本気を出すぜ。
วิส่งส่งไม่ติดว่ะไปอีกแค่นั้นไม่พอหรอกมันต้องไปอีก เออเขาเล่นได้นะเอาคันโยกออกก่อน เออตัดบอลไป มันไม่เปิดเปิดใหม่ไม่ได้ว่ามากี่เข้ามันต้องเปิดใหม่ได้เดี๋ยวมะ
よいしょ。待ちくたびれましたよ。
เทนไซเอาไม่มีเว้ยเฮ้ยได้อยู่ตามแต้มเดียว ไอเจอมากี่ไปเล่นไอโซ่เลยไปยินไกลๆถ้าไม่มีตัวทำแต้มรองนะครับถ้าเป็น เอส จี เดี๋ยวถ้าเป็นคอมเดียวกับพี่เนี่ยถ้านายเป็นเซนเตอร์อ่ะนายควรจะไปแยกเลยอ่ะไปแบบไกลๆเลยอ่ะอยู่ห่างๆอย่างห่วง
もう手加減はいらんぞ。
โอ้แล้วเข้มด้วยว่ะลุกขึ้นมา
何？ナイスパス。
ช็อตเกมพลิก โอ้โหเออ
俺は死ぬ。
เอาแล้วแสงแล้ววะต้องอย่างนี้ดิวะ แซงได้ไงวะ <laughs> แซงได้ไงวะอาศัยความเก่งของนายสินะแผนไม่ต้องตบจีนตบไปเลยเฮ้ยจีนเกมรับเล่นดีจัด เราจะแพ้จีนไม่ได้ เต็มมือเลยครับ อืม
パスくれ。
วู้ฮู้
天才。
อุ้ยยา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  มากี่พรยี่สิบห้าอืมไม่ต้องไอโซ่ก็ได้วะ ใช้ความสามารถในทีมยังไงล่ะ ก็แค่นั้นน่ะใช่ไหม สวัสดีครับเศรษฐพงศ์ เศรษฐพงศ์เอ่อ สมัครทีมน้องสมัครทีมของอินไปหรือยังชื่อนายไม่เห็นขึ้นเลยอะ ชื่อนายไม่เห็นขึ้นในทัวร์นาเมนต์เลยอะ ให้อินส่งคำชวนไปหรือยัง เจอแจ็คกี้ เจอดีวายอยู่ฝ่ายตรงข้ามนะ ขอโทษนะเมื่อกี้ตาก่อนหน้านี้ที่พี่พาแพ้ขอโทษนะ แต่เอ้ยพี่เจอธนกรบ่อยจัดเลยอะคนที่เล่นจินอะ ธนกรแบบเจอบ่อยจัดเลยอะ ถ้าเขาส่งพรพี่เขาน่าจะด่าพี่อะไอ้บ้าเอ้ยพรยี่สิบห้าเอามาเล่น <laughs> ไปอัพพรเพิ่มก่อนเดี๋ยวโดนด่า